สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Facebook เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเพิ่มบัญชี รวมถึงวิธีการสลับการใช้งานบัญชีใน Facebook กันนะคะ อย่างแรกเข้ามาที่แอป Facebook เราต้องการที่จะเพิ่มบัญชีอื่นนอกจากบัญชีปัจจุบัน ก็ให้มาที่ขีดสามขีดด้านบน ถ้าเป็นระบบ ไอโฟน จะอยู่ด้านล่าง ก็ให้เราคลิกเข้าไปเลยค่ะ ในส่วนหน้าเมนูตรงนี้ให้เราเลื่อนลงมา มาเลือกที่ออกจากระบบ ถ้าเราเพิ่มบัญชีต่างๆ แล้วให้อุปกรณ์จำบัญชีไว้ระบบก็จะขึ้นให้เราในแต่ละบัญชีแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีแค่บัญชีเดียวแล้วก็ให้ระบบเขาจำก็จะขึ้นมาแค่บัญชีเดียวแบบนี้นะคะ ต่อมาเราต้องการที่จะเพิ่มบัญชีอื่นในการเข้าใช้งานนอกจากบัญชีปัจจุบัน ให้เพื่อนๆมาในส่วนตรงนี้นะคะ เข้าสู่ระบบบัญชีอื่น ในส่วนนี้จะมีให้เราเลือกอยู่สองส่วนก็คือ ถ้าเพื่อนๆมีบัญชีเดิมอยู่แล้วก็คือบัญชีอื่น นอกจากบัญชีปัจจุบันที่ล็อกอินในเครื่องนี้ แล้วบัญชีนั้นยังไม่ได้ล็อกอินในเครื่องปัจจุบันตรงนี้ค่ะ เราก็สามารถมาเพิ่มได้ ก็คือมาใส่ตัว user แล้วก็ password ตรงนี้ ต่อมาก็มาเลือกเข้าสู่ระบบได้ แต่ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีบัญชีมาก่อน เราต้องการเพิ่มบัญชีอื่น ก็ให้เรามาเลือกที่สร้างบัญชี Facebook ใหม่ จะเป็นการสร้างบัญชีใหม่นะคะ ก็มาเลือกตรงนี้ค่ะ ในส่วนนี้ปุ้ยจะสาธิตเป็นการสร้างบัญชีใหม่นะคะ ก็ให้เรามาเลือกตรงนี้ค่ะ ในส่วนนี้ก็ให้เรามาเลือกที่ถัดไปค่ะ อันนี้การให้ Facebook อนุญาตเข้าถึงรายชื่อ ผู้ติดต่อของเราหรือไม่ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ จะเลือกปฏิเสธหรือว่าอนุญาตก็ได้ ปุ้ยจะเลือกเป็นปฏิเสธก่อนนะคะ ต่อมาให้เรามาตั้งชื่อ แล้วก็นามสกุลของเรานะคะ ต่อมาให้เรามาเลือกที่ถัดไปค่ะ ในส่วนนี้ให้เรามาใส่วันเดือนปีเกิด สำหรับปีเกิดให้เรามาใส่เป็นปีคศนะคะ แนะนำควรใส่ไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปี ก็ให้เรามาใส่วันเดือนปีเกิดเลยค่ะ เมื่อเราใส่วันเดือนปีเกิดแล้ว ให้เรามาเลือกที่ถัดไป ต่อมามาระบุเพศนะคะ ตรงนี้ มาเลือกที่ถัดไปค่ะ ในส่วนนี้เราจะสมัครโดยการใส่หมายเลขโทรศัพท์ หรือว่าจะสมัครด้วยอีเมลก็ให้เรามาเลือกตรงนี้นะคะ ปุ้ยจะสมัครด้วยอีเมลนะคะ ก็มาเลือกที่สมัครด้วยอีเมลค่ะ ต่อมาก็ให้เรามาป้อนที่อยู่อีเมลของเรา เมื่อใส่ที่อยู่เมลแล้วให้เรามาเลือกที่ถัดไปค่ะ ต่อมาก็ให้เรามาตั้งรหัสผ่านในส่วนตรงนี้ แล้วก็มาเลือกที่ถัดไปค่ะ ต่อมามาเลือกที่สมัครใช้งานค่ะ ระบบจะถามว่าเราต้องการเข้าสู่ระบบด้วยการแตะเพียงครั้งเดียว ได้ในครั้งต่อไป ในส่วนตรงนี้เพื่อนๆจะให้เขาบันทึกรหัสผ่านหรือไม่ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ถ้าไม่ต้องการให้บันทึกรหัสผ่านก็มาเลือกที่ไม่ใช่ตอนนี้อ่ะปุ้ยจะให้เขาบันทึกรหัสผ่านปุ้ยก็มาเลือกตัวนี้นะคะ บันทึกรหัสผ่าน ระบบจะให้เราจำอีเมลแล้วก็รหัสผ่านของเราในส่วนตรงนี้ ก็ให้เพื่อนๆคัดลอกแล้วก็ หรือว่าให้จำในส่วนตรงนี้ไว้นะคะ ต่อมาก็ให้เรามาเลือกที่ตกลง ระบบจะให้เรายืนยันบัญชี โดยส่งรหัสไปที่เมลที่เราใช้สมัครเมื่อกี้ เราก็นำรหัสตัวนั้นนะคะ มากรอกรหัสยืนยันในส่วนตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกที่ยืนยันค่ะ ตอนนี้ระบบก็ได้สร้างบัญชีในส่วนของเราตรงนี้แล้ว เราก็สามารถที่จะไปใส่รูปภาพ แล้วก็แก้ไขประวัติต่างๆในหน้าโปรไฟล์ได้เลย ส่วนวิธีการสลับการใช้งานกับบัญชีอื่นที่เราล็อกอินในเครื่องนี้ ก็ให้เรามาที่ขีดสามขีดด้านบน ปกติแล้วถ้าเรามีหลายๆบัญชีใช่ไหมคะ บัญชีอื่นเขาก็จะอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าของเพื่อนๆคนไหนไม่ได้อยู่ในส่วนตรงนี้ ให้เราเลื่อนลงมา มาเลือกที่ออกจากระบบ ถ้าเราตั้งให้ระบบเขาจำรหัสผ่าน บัญชีอื่นๆ ก็จะมาอยู่ในส่วนตรงนี้ เราสามารถสลับการใช้งานโดยแตะที่บัญชีนั้นได้เลยค่ะ เท่านี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะเพิ่มบัญชี Facebook หลายๆบัญชีในเครื่องเดียวได้แล้ว รวมถึงการสลับการใช้บัญชีต่างๆ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับ ไอ ที น่ารู้ต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ